บนโซเชียลมีการแชร์ สิบ อันดับอาหารที่เป็นอันตรายต่อนกที่ควรหลีกเลี่ยง ตั้งแต่ช็อกโกแลตไปจนถึงถั่วดิบ หืม ชัวร์เหรอ เรื่องนี้ถ้าจริงก็มีประโยชน์และควรรีบบอกกันครับ แต่ก่อนจะแชร์ต่อต้องเช็คให้ถูกชัวร์ ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทย อสมท สอบถามกับคณบดีคณะเทคนิคการสัตวแพทย์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ครับ สิบ อันดับอาหารที่เป็นอันตรายต่อนกที่เขาแชร์นี่จริงไหมครับ
ส่วนใหญ่แล้วที่แชร์เนี่ยเป็นอันตรายต่อนกจริงครับ
ข้อแรกช็อกโกแลต
จริงครับช็อกโกแลตนี่มีสารชนิดหนึ่งที่ทำให้เกิดความเป็นพิษต่อสัตว์ไม่เฉพาะแต่นกนะครับสุนัขกับแมวก็เป็นมันมีผลโดยตรงต่อระบบประสาทหรือตั้งเดินอาหารด้วยนะครับ
สอง เมล็ดแอปเปิลและเมล็ดของกลุ่มเชอรี่ พีช แพร และแอปริคอต
จริงครับอันนี้เราพบว่ามันมีสารพวกเหมือนกับไซยาไนด์ซึ่งมีความเป็นพิษต่อสัตว์อยู่แล้วเพราะว่าเขาไม่มีเอนไซม์ที่จะทำลายพิษพวกนี้เพราะฉะนั้นเวลาที่เขาได้รับพวกเมล็ดพวกนี้เข้าไปมันค่อนข้างบอกยากว่าต้องรับเท่าไหร่ถึงจะตายนะครับแต่ว่ารับไปน้อยๆก็เริ่มก็มีความเป็นพิษแล้วมันสะสมได้นะครับแล้วก็มีโอกาสที่ทำให้นกตายได้ง่ายนะครับ
สาม ผลอะโวคาโด โดยเฉพาะส่วนที่เป็นผิวและส่วนที่เป็นหลุม ใบและเปลือก
จริงครับเพราะว่าอะโวคาโดมีสารบางอย่างทำให้เกิดกล้ามเนื้อหัวใจล้มเหลวนะครับโดยเฉพาะผิวภายนอกเนี่ยก็มีความเป็นพิษนอกเหนือจากมีการใช้ยาฆ่าแมลงแล้วมันจะมีอื่นตามมาเยอะอะโวคาโดเนี่ยเราไม่แนะนำให้ใช้ในสุนัขกับแมวด้วย
สี่ หัวหอมและกระเทียม
จริงครับแล้วก็พบว่านกเนี่ยมีอาการแพ้ต่อสารพวกนี้ค่อนข้างสูงต้องพึงระวังว่าบางอย่างเนี่ยมันไม่ได้เป็นเรื่องปกติที่เราจะให้เขากินได้โดยเฉพาะพวกหัวหอมอะไรที่ปรุงมาอยู่ในอาหารคนบางครั้งเหลือก็ให้นกจิกเล่นอะไรพวกนี้ก็ไม่แนะนำนะครับเพราะว่ามันทำให้เกิดอันตรายมากกว่าเกิดประโยชน์
ห้า แอลกอฮอล์
จริงครับนกไม่มีคุณสมบัติของพวกเอนไซม์หรือสารอื่นที่ทำลายแอลกอฮอล์ได้แอลกอฮอล์นี่สามารถจะทำให้เกิดความพิษอันตรายถึงตายได้ทันทีมันมีส่วนทำให้เกิดอาการอื่นตามมาหลายอย่างนะครับอาการทางประสาทเกิดอาการไตวายตามมาอีกได้นะครับ
ข้อ หก เห็ดเป็นอันตรายต่อนกจริงเหรอครับ
นกหลายๆชนิดนี่เราพบว่าอาจจะกินเห็ดได้แต่ว่านกหลายชนิดแพ้ถ้าเราตัดไปเลยมันก็จะแก้ปัญหาเพราะเราไม่รู้อยู่ดีว่านกกินส่วนไหนได้บ้างอันนี้เป็นเรื่องที่ต้องระวังเห็ดเนี่ยบางครั้งมากับเชื้อราเพราะนั้นจะเป็นส่วนที่ทำให้เกิดความเป็นพิษได้ง่ายแล้วก็สามารถจะฆ่าสัตว์ได้อย่างทันทีครับ
เจ็ด ใบของมะเขือเทศ
ก็บอกไปมะเขือเทศเนี่ยมีสารบางอย่างทำให้เกิดการแพ้นะครับแต่ที่เขาระบุอีกอันก็คือเรื่องของยาฆ่าแมลงที่ตกค้างพวกนี้เวลาเขาฉีดมันจะไปตกอยู่ตรงใบกับก้านหรือกิ่งสีเขียวที่มีโอกาสที่นกอาจจะได้รับโดยไม่ได้ตั้งใจนะครับ
แปด เกลือเป็นอันตรายต่อนกยังไงครับ
เกลือนี่มีผลโดยตรงต่อไตซึ่งนกเองเนี่ยไม่สามารถจะขับได้เพราะฉะนั้นเวลาได้รับพวกนี้มากๆไปไตจะเสียหายเราก็จะเกิดโรคไตตามมาทำให้ตายได้นะครับ
เก้า เขาบอกว่าสารคาเฟอีนในชา กาแฟเป็นอันตรายต่อนกด้วยจริงเหรอครับ
จริงครับเพราะว่าคาเฟอีนเนี่ยมันกระตุ้นนะครับกระตุ้นมากเกินไปด้วยซ้ำไปเพราะว่าคาเฟอีนที่เขาได้รับเนี่ยอาจจะสูงเมื่อเทียบกับน้ำหนักตัวเขาคาเฟอีนเนี่ยน่าจะมีผลได้ตรงต่อการเต้นของหัวใจแล้วก็ทำให้เขาตายได้ง่ายโอกาสช็อกสูง
และ สิบ ถั่วดิบหรือถั่วตากแห้ง
จริงครับเพราะว่ามันจะมีพวกเชื้อราติดมาเพราะนั้นเพราะนั้นก็เป็นเรื่องที่ถ้าเกิดให้พวกถั่วดิบถั่วตากแห้งที่ไม่สะอาดแล้วมีเชื้อราติดมาก็เชื้อราความเป็นพิษสูงอยู่แล้วแล้วนกเนี่ยเนื่องจากเขาไว ต่อสภาพการเปลี่ยนแปลงเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาที่เขาได้รับเชื้อหรือสารพิษพวกนี้เนี่ยจะแสดงอาการรุนแรงนะครับ มีโอกาสจะตายได้ง่ายครับ
อาจารย์บอกว่าอาหารที่นกไม่ควรกินคืออาหารที่หวานมันและเค็ม
จำไว้เลยว่าพวกทำให้หวานมันเค็มเนี่ยกินไม่ได้เลยนะครับ หวานก็คือพวกผลไม้ที่มีน้ำตาลเยอะๆ เพราะเวลาพวกนี้กินไปแล้วเสร็จก็จะทำให้เกิดปัญหาโรคอ้วนตามมา มันนี่ก็จะทำแบบเดียวกันนะครับ ทำให้เกิดสภาพของไขมันในเลือดเขาสูง เค็มก็จะมีผลกับโรคไต
และถ้าอย่างนั้นอาหารที่นกควรกินคืออะไรครับ
แนะนำว่าให้ใช้อาหารสำเร็จรูปสำหรับนกโดยตรง มันจะเป็นสูตรอาหารสำเร็จรูปที่เอามาเลี้ยงได้เลย อันนี้จะมีสารอาหารครบ มีวิตามินที่เขาทำมาโดยเฉพาะอยู่แล้ว ซึ่งอาจจะดูไม่น่ากินสำหรับคน แต่ว่ามันมีประโยชน์สำหรับนกครับ เพราะฉะนั้นก็เป็นการเลี้ยงที่ถูกต้องนะครับ แล้วก็ถูกตามหลักโภชนศาสตร์นะครับ แล้วก็มีผลดีต่อสุขภาพของเขาในระยะยาวๆ
ดังนั้นสรุปแล้ว สิบ อันดับอาหารที่เป็นอันตรายต่อนกที่เขาแชร์นี่เป็นยังไงครับ
แชร์ได้ครับเป็นประโยชน์เพราะว่าสิ่งต่างๆนี้เราอยากให้ทุกคนได้รับรู้ว่าอาหารของคนส่วนใหญ่แล้วไม่ได้เหมาะกับการเลี้ยงสัตว์ โดยเฉพาะนกซึ่งมีลักษณะโครงสร้างและมีชีววิทยาเนี่ยแตกต่างจากคนอย่างสิ้นเชิง เพราะฉะนั้นก็ไม่แนะนำให้ใช้อาหารของคนเอามาเลี้ยงหรือจะลองให้กินเล่นก็ไม่ควรทำครับ เพราะจะเป็นอันตรายต่อตัวสัตว์มากกว่า
สำหรับคนรักสัตว์ควรจะเลือกอาหารให้เหมาะสมกับสัตว์เลี้ยงแต่ละชนิดด้วยนะครับ ยังมีอีกหลายเรื่องน่าสงสัยบนสังคมออนไลน์ หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อ ร่วมตรวจสอบไปด้วยกันกับชัวร์ก่อนแชร์ สนับสนุนโดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ กองทุนสร้างสรรค์สื่อ สื่อสร้างสรรค์สังคม